อ่าสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะจะมาสาธิตวิธีการประกอบนะครับชุดบังโคลนนะครับบังโคลนสิบล้อดัมของเรานะ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าชิ้นส่วนชุดบังโคลนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีคิ้วบังโคลนอยู่สองตัวนะครับก็มีแผ่นบังโคลนใหญ่อยู่สองตัวนะครับแล้วก็แผ่นเล็กอีกสี่ตัวนะครับก็ ทรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะนำชิ้นใหญ่ๆนะครับชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับมาลบมุมสี่สิบห้าองศานะ นะครับบากลบมุมสี่สิบห้าองศาลงไปนะครับนี่นะครับ บากลงไปนะครับวิธีทำนะวิธีทำทำอย่างนี้นะครับ เราพ่อค้าจะตั้งไว้กับพื้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆตัดลงไประวังมีดบาดมือด้วยนะครับผม นะนะครับผมประมาณนี้นะครับทำอย่างนี้นะลบมุมสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับทำอีกข้างนึงนะครับทำอีกข้างนึงนะ อ่ะนะครับผม ประมาณนี้นะครับลบมุมสี่สิบห้าองศานะครับประมาณนี้นะอ่าชิ้นนี้นะครับ อ่ะนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะเราจะนำคิ้วบังโคลนมาหนึ่งตัวก่อนนะครับนี่นะครับเอาแผ่นนี้นะครับที่เราลบมุมสี่สิบห้าองศานะครับมาแปะเข้าไปนะ โดยให้เฉียงบากนะครับลงด้านล่างอย่างนี้นะ จัดระยะให้ได้กึ่งกลางก่อนนะครับ แล้วก็จะบีบไว้นี่บีบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดกาวเลยนะ อ่า เสร็จแล้วนะครับนำแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับมาวางนะครับเข้าไปนะ นี่นะครับเขาจะเข้ากันกับมุมที่เราบากไว้นะครับนี่นะเขาจะเข้ามุมกันอย่างนี้นะครับมันจะชิดกันนะ บีบไปก่อนนะครับบีบไปก่อน อ่านะครับผมทรงนี้เลยนะครับบังโคลนนะประกอบดูด้านหลังก็จะทรงนี้นะครับดูด้านหน้าก็จะทรงนี้นะครับผมนี้ทำให้ครบเลยนะครับทำอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสองตัวนะครับคิ้วบังโคลนอ่าบังโคลนชุดบังโคลนของเรานะครับเดี๋ยวจะเอาไปประกอบเลยนะครับผม อ่ะนะครับตัวกระบะของเรานะครับนำกระบะมานะครับนำคิ้วบังโคลนมานำบังโคลนมานะครับผมเอาตัวด้านเรียบออกมาด้านนอกนะครับอย่างนี้นะเรียบร้อยนะครับ อ่าวางลงไปนะครับวางลงไปอย่างนี้นะครับเลื่อนชิดด้านท้ายเลยนะครับนี่ชิดด้านท้ายเลยนะนี่นะ มันจะพอดีเลยนะครับผมตัวนี้นะวางลงไปเลื่อนชิดด้านท้ายนะครับนี่พอดีเลยนะครับส่วนด้านนอกนะครับเสมอเรียบเสมออย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็นี่แหละครับทำอย่างนี้เลย <laughs> ไม่ยากนะครับไม่ยากเดี๋ยววางก่อน นี่ นี่ แล้วติดกาวเลยนะครับ ติดกาวน้อยๆก่อนนะครับ ถ้ากาวไม่พอเราเพิ่มได้นะ แต่ว่าถ้ากาวเลอะไปนี่ แก้ยากนะครับ แก้ยากนะติดน้อยๆก่อน อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ การติดบังโคลนนะ เดี๋ยวติดอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ อ่านะครับผมสำหรับการประกอบและติดตั้งชุดบังโคลนนะครับ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ